โอเคนะครับ ก็ สวัสดีกันได้เลยครับผม ก็โอ้ ตอนนี้วันที่18และอีก6วันนะฮะ เราจะรอดหรือไม่นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมมาอัด นะครับ ผมจะลงอ่ะผมจะลง อันนี้ผมจะลงนะ ก็ อยู่กันในหน้าเพจ <laughs> ไม่ใช่หน้าเพจหรอก หน้าไอ้นี่ หน้า Discord นะ ตอนนี้ก็ Discord ของเราก็ได้อัปเดตแล้ว <laughs> หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานาน ตอนนี้เราก็อัปเดตแล้ว ผมก็เป็นผู้ดูแลสูงสุด อันนี้ก็เป็นบอทที่ผมเอามาลงมี 6 นะฮะ เอามาลงไว้เพื่อเวลาใคร เข้ามาใหม่ๆก็จะให้มันทักทายไปนะฮะ ถึง1,000 ซับนะครับ ถึง1,000 ซับเราอาจจะได้เปิด Discord กัน นะ เปิดคุยกันนะฮะ อยากคุยกันอะไรประมาณนี้ ก็ ที่เป็นน่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งครับ ที่ผมอัปเดต เวอร์ชันของ Windows 10 ครับ มันอัพ Windows 10 มันอัปเดตใหม่นะฮะ เป็นเวอร์ชัน H21 นะฮะ เป็น H2 นะฮะ H2 21 นี่แหละ ที่ มันได้ทำลายระบบอย่างหนึ่งออกไป คือมันจะเสียว่าไงนะ มันเป็นที่ผมอัปเดตมันใหม่ หรือว่าเป็นที่ผมไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือเปล่า อันนี้ก็ดูไม่ได้นะ ต้องไปดูในไอ้นี่ นี่อีกทีนะครับ ตัวระบบของมันนะ อันนี้ก็ดูไม่ได้ ดูของหน้าได้ตรงนี้ไว้ได้นะครับ ก็ดูไม่ได้ แล้วไมค์ก็เสือกมา ไอ้ Voice Manager ก็ใช้ไม่ได้ หนักกว่าเดิมอีก <laughs> ก็ ผมก็ยังไม่ได้ซื้อ Windows แท้สักทีหรอก ยังไม่ซื้อหรอก ยังไม่ได้ซื้อสักที กะจะซื้อเกิดก็ไม่ได้ซื้อ อันนี้ก็เป็น Windows ฟรี เหมือนเป็น Windows ฟรีที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่ Windows เถื่อนหรอก เป็น Windows ฟรี ก็อยู่ในหน้าดิส ผ่านกันไป2นาทีเลย คือ เราจะมาพูดเกี่ยวกับดิสเราก็ <laughs> ดิสเราเป็นดิสที่ร้างเหลือเกิน ร้างมากเลยดูดิ <laughs> มีกันอยู่หลายคนนะแต่ว่า <laughs> เราก็คงรู้ๆกันนะว่ามันเป็นยังไง ดูดิ เนี่ยมีอยู่ประมาณ17คน18คนน่ะ ในกลุ่มเราถ้ามันนับพวกที่ออนอยู่อะ นี่คือพวกที่ออฟไลน์16คนนะ อันนี้คือพวกที่ on ถ้ารวมผมด้วยก็จะเป็น19คน <laughs> คือ <laughs> เป็น Discord ที่ล้าง ตอนแรกผมจะ ไอ้นี่เลย ทำการเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมจะใส่ อิโมจิเนี่ยผมจะใส่ลงไปไว้แต่ใส่ไม่ได้รู้ไปทำไม มันใส่ได้เว้ยแต่รู้ไหมว่าใส่ไม่ได้เพราะอะไรเว้ย เพราะว่า ตัวรูป emote พวกเนี้ยที่ผมใส่ลงไปมันตัวเล็กมากเลย เล็กมากอยู่ผมเลยว่าไม่ใส่ดีกว่าตอนแรกผมจะใส่ละเป็น รูปที่เราคุ้นเคยกันที่อยู่ในหน้าปกคลิปอะไรพวกนี้ ที่เป็น รูปที่เราเคยไอ้นี่กันนะ ได้เปิดฟังเฉยไม่มีอะไรทำ เป็นช่วงที่เบื่อมาก นี่เป็นคลิปล่าสุดที่ผมลงไปนะ นี่จะเป็นรูปพวกนี้แหละ ที่ผมจะใส่ลงไปอ่ะ ที่อยู่หน้าปก <coughs> เดี๋ยวว่าใส่ไม่ได้ครับมัน จะทำให้ไงให้มันใหญ่ก็ไม่รู้ ไม่ก็ต้องวาดใหม่ผมขี้เกียจวาดใหม่ ก็เลยไม่ทำดีกว่า ก็เลยปล่อยมันไป ก็ปล่อยมันไปแล้วกันอะไรประมาณนี้ และคือที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือแม่งอยู่ๆมาโปรโมทช่องตัวเองโดยที่ ไม่ถามผมสักคำเลยพี่ ให้จะให้โปรโมทได้ไหมอะไรประมาณนี้ ไม่ถามกูเลยแล้วคำคือจะใส่ก็ใส่ ว่า ก็ผมก็ ไปแชร์คลิปให้พวกมันดูกันนะว่าไอ้นี่อะไรยังไงฮะ ก็ทาง Windows เขาจะออก ทาง Microsoft ทางพวก Microsoft เขาจะออก Windows ใหม่ วันที่24นะมั้ยวันที่14มิถุนาป่ะ ไม่รู้ดิจำไม่ได้แล้ว24มิถุนาหรือไอ้นี่ก็ไม่รู้นะ อันนี้มันออกวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้ไอ้คลิปเนี่ย มันมีตัวหลุดมาแล้วไง ทาง AMD ก็จะมี CPU ตัวใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่ออกมาหรอกตอนเดือนหลังๆนี่แหละเขาจะออกมาใหม่นะ ครึ่งเดือนให้หลังอีกครึ่งปีให้หลังเขาจะออกมาใหม่ ก็รอกันไป คอมกูต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่อยู่แล้ว เมนบอร์ดนี่มันเกิดอาการช็อตไปแล้ว แต่มันก็ยังกลับมาได้นะ ทำอะไรไปเยอะมากเลยนะ บอกตามตรง ถ้าเปลี่ยน CPU เปลี่ยนเมนบอร์ดแล้วลง Windows ใหม่ก็ข้อมูลก็ยังอยู่นะ ถ้าอยากจะเก็บข้อมูลไว้ ผมอยากให้ข้อมูลมันอยู่ ผมไม่อยากทิ้งฮาร์ดดิสก์นี้ไปหรอก เพราะมันใช้แล้วไง สิ่งสำคัญยังอยู่ <laughs> มันเป็นชีวิตที่ซวยแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ อันนี้ผมสร้างไว้เพื่อที่ตัวเองหรือว่า ผมจะให้คนอื่นเข้ามาคุยเป็นการส่วนตัวอะไรพวกนี้นะ ที่ผมเอามาเข้ามาเนี่ย เอา ฟังก์ชันนี้เข้ามาคือ ห้องส่วนตัว แล้วก็ <laughs> เป็นอันนี้คือแชทส่วนตัว เป็นแชทส่วนตัว แชทกลุ่มส่วนตัว อันนี้ก็จะเป็น <laughs> เวลาคุยต้องไปคุยส่วนตัวแล้วจะมีอะไรนะครับ อันนี้เกี่ยวกับคนรู้จักนะฮะ ถ้า อยากจะให้มา เดี๋ยวผมจะย้าย ไอ้ห่าเนี่ย ไอ้ห่าเนี่ยที่มันเข้ามาโปรโมทช่องตัวเองในดิสของผมเนี่ย มาย้ายมาอยู่ในส่วนตัวเนี่ย เวลามีอะไรจะได้คุยกันได้ ช่วงอันนี้ก็เป็นสตรีม อันนี้ผมทิ้งไว้เนี่ยทิ้งไว้ ยังไม่ได้ใช้สักที จะใช้ตอนไหนก็ไม่รู้นะ ฟังก์ชันนี้ ดิสเราล้างอะ จะปล่อยมันโปรโมทดีไหม หมั่นไส้ไปไม่ถามกูเลยสักคำ แชทก็ไม่ตอบ แชทก็ไม่บอกมาด้วยว่าไอ้พี่ผมบอกโปรโมทหน่อย ลบแม่งเลยไหมฮะ แล้วปล่อยแล้วกัน มีทิ้งเบอร์ donate ให้ด้วย <laughs> ที่จริงผมก็มีนะ ตอนนี้ผมกำลังเล่นเกมแบบอันนี้หาเงินใน PayPal นะ หาเงินเข้า PayPal ก็ มันไม่มีอะไรทำแล้วช่วงที่ผมกักตัวเนี่ย มันไม่มีอะไรทำผมก็เลย นั่งเล่นเกม <laughs> นั่งเล่นเกมได้แค่1เหรียญ 1.6 เหรียญ <laughs> ตั้งนานได้ 1.6 เหรียญ อันนี้ก็จะเป็นคลิปดองแต่ว่า ไม่แน่หรอก <laughs> ไม่แน่เสียงอาจจะแตกด้วยนะ ผมจะซื้อ sound card ใหม่ด้วยนะ ผมจะมาซื้อ sound card ด้วย เพราะว่าผมในคอมผมมันมี sound card ก็สำหรับในคลิปนี้ก็พอแล้วล่ะ มา บอกแค่นี้แหละ ตกใจเลยตอนแรกเห็นเม้น มีอีกเรื่องหนึ่งผมตกใจแล้วผมเห็นเม้นใน ผมเห็นเม้นในอันไหนวะคลิปเก่าคลิปเก่า คลิปเก่า stream ที่ผ่านมาคลิปทั้งหมด แล้วก็วิดีโอ อัปโหลดวิดีโอ ใหม่ ทั้งหมด มันต้องเป็นคลิปเก่าๆอะเดี๋ยวผมให้ดูผมตกใจมากเลย อันนี้เป็นบัญชีสำรองแล้วไม่ต้องผมขี้เกียจไปค้นหากันเลยแบบกดติดตามมาแล้วกดตรงนี้ได้เลยขี้เกียจนะขี้เกียจความขี้เกียจมันเกิด อันไหนวะ อันไหนวะอันไหนวะมันจะมีอันนึงที่หายไปเกมเป็น ผมลบไปแล้วแหละไอแจกเกม Ben 10 Alien Force อันที่หนึ่งอันแรกเลย อันแรกก่อนอันที่สองผมลบไปแล้ว อันนั้นก็วิวเยอะเหมือนกันนะแต่ผมก็ลบไปเพราะเหตุผลบางประการนะ อันไหนวะอันนี้แหละ น่าใช่น่าใช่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 อันนี้แหละ ตอนทำช่วงแรกนี่ ตอนที่มาอัปเดตใหม่ อันนี้คือวิวดีมากดีที่สุดสำหรับผมเลยนะ <laughs> Minecraft โคตรฮาเลยกู คือที่ผมอึ้งที่สุดก็คืออะไรรู้ไหม คือ มีเม้นนี่เว้ยตกใจเว้ยตกใจนึกว่าเป็นตัวจริงเว้ย <laughs> ไอ้เหี้ยที่ไหนได้คือไอ้เหี้ยช่องก๊อป ตกใจหมดเลยเว้ยผมตกใจทำไมมันเม้นวะเราไปเช็คดูอ้าว ช่องปลอมนะไม่มีอะไรเลยนะตกใจ แกหายใจความเขาคงไม่น่าโมเมนต์กูเลย เจ็ด ตกใจหมดไม่ใช่ตัวจริงนะไม่ใช่ตัวจริงตัวปลอมนะตัวปลอม คนติดตามมีแค่2 คนนะผมเช็คแล้ว ตกใจเป็นปกหน้าปกก็เหมือน ไอ้โปรไฟล์นะหน้าปกโปรไฟล์ ไอ้หมายถึงไอ้ตัวเนี้ยโปรไฟล์ที่ผมชี้เนี่ย ไอ้เนี่ยที่ผมชี้เนี่ยตกใจหมดก็ <laughs> พอดีกว่า สำหรับในคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผม ไม่มีเลยแล้วเดี๋ยวผม เร่งเสียงให้มันไอ้นี่แล้วก็ใส่อะไรนิดๆหน่อยๆแล้วกัน มันไม่ค่อยมีอะไรนะคลิปนี้ เข้ามาแจ้งข่าวกัน ว่าเราจะรอดหรือไม่รอด <laughs> แจ้งข่าวเรื่อง Discord นะ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ไปละ